โอเค สวัสดีครับ ได้เลิกมาทำคลิปละ นิเคอิเช้านะครับ ภีมได้เด่นนะ 38 ไม่ต้องพูดเยอะเนาะ ได้มายังไง ตัวเปิดแบบไหน อะไรเงี้ย ภีมไม่บอกนะ <laughs> 36 37 38 38 39 30 นะครับ แล้วก็ 81 82 84 85 นะครับ เนาะ เน้นตัวนี้นะ เน้น 37 37 38 39 82 88 84 นะครับ 3 ตัวนะ 3 ตัว มี 4 ร้อยนะครับ ร้อยบนนะ ร้อยบนพิมพ์ใส่เป็นอย่างนี้เลยนะครับ ร้อยบนมี 4 กับ 6 นะครับ 3 ตัวร้อยบน 4 เด่น 4 6 นะครับ งงไหม ไม่งงเนาะ งงปะ อ่ะ 84 84 มันซ้ำ 84 36 นะครับ แล้วก็ 374 3 384 394 เนาะ แล้วก็ 827 887 826 8 846 886 นะครับ เนาะ ประมาณนี้นะ โอเค ขอให้โชคดีครับ บ๊ายบาย